อาเซียนเป็นการรวมตัวของประเทศในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผู้นำอาเซียนได้ร่วมลงนามในปฏิญญาณว่าด้วยความร่วมมืออาเซียน เห็นชอบให้จัดตั้งประชาคมอาเซียนขึ้นเป็นองค์กรระหว่างประเทศระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความเป็นมาของอาเซียน สมาคมประชาคม เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก่อตั้งขึ้นโดยปฏิญญากรุงเทพหรือปฏิญญาณอาเซียน เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2510 โดยมีประเทศสมาชิก 5 ประเทศประกอบด้วย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และไทย อาเซียนสู่การเป็นสมาคมอาเซียนในปี 2558 ปัจจุบันบริบททางการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม รวมทั้งความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ทำให้อาเซียนต้องเผชิญสิ่งท้าทายใหม่ๆ อาทิ โรคระบาด การก่อการร้าย ยาเสพติด การค้ามนุษย์ สิ่งแวดล้อม ภัยพิบัติ อีกทั้งยังมีความจำเป็นต้องรวมตัวเพื่อเพิ่มอำนาจต่อรองและขีดความสามารถทางการแข่งขันกับประเทศในภูมิภาคใกล้ ประชาคมอาเซียนคือการรวมตัวของกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนให้เป็นชุมชนที่มีความแข็งแกร่ง สามารถสร้างโอกาสและรับมือท้าทาย จุดประสงค์ของอาเซียน 1. ส่งเสริมความร่วมมือและความช่วยเหลือ 2. ส่งเสริมสันติภาพ 3. เสริมสร้างความเจริญรุ่งเรือง 4. ส่งเสริมให้ประชาชนในอาเซียนมีความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดี ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน 6. เพิ่มประสิทธิภาพของเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม 7. สร้างเสริมความร่วมมืออาเซียนประเภทภายนอกองค์ ภาษาอาเซียน ภาษาทางการที่ใช้ติดต่อกันคือภาษา คำขวัญของอาเซียน 1. วิสัยทัศน์ 1 เอกลักษณ์ 1 สัญลักษณ์อาเซียน 1. สีแดงหมายถึงความกล้าหาญ 2. สีขาวความบริสุทธิ์ 3. สีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพ 4. สีเหลืองหมายถึงความเจริญ ชุดประจำชาติ 10 ประเทศอาเซียน 1. ชุดประจำชาติของมาเลเซียคือ บาจูมาลายู บาจูกุง และชุดประจำชาติของเวียดนามคือ อาญา ชุดประจำชาติของพม่าคือ ลอนยี่ ชุดประจำชาติของบรูไนคือ บาจูกุง ชุดประจำชาติของลาวคือ ชุดแต่งกายแบบสากล ชุดประจำชาติของอินโดนีเซียคือชุดเกบายา ชุดประจำชาติของฟิลิปปินส์คือชุดบาลองตากาลอ ชุดประจำชาติของประเทศไทยคือ เรียกว่าชุดไทยพระราชนิยม เป็นต้น และชุดประจำชาติของกัมพูชาคือชุดชัมปอย ชุดประจำชาติของสิงคโปร์คือชุดเกบายา 10 ประเทศอาเซียนมี 1 ประเทศบรูไน 2 ประเทศกัมพูชา 3 ประเทศอินโดนีเซีย 4 ประเทศลาว 5 ประเทศมาเลเซีย 6 ประเทศพม่าหรือสหราชอาณาจักรพม่า 7 ประเทศฟิลิปปินส์ 8 ประเทศสิงคโปร์ 9 ประเทศเวียดนาม 10 ประเทศไทย และยังมีอาเซียนบวก3คือ 1 ประเทศจีน 2 ประเทศเกาหลีใต้ 3 ประเทศญี่ปุ่น และยังมีอีกอาเซียนบวก6 1 ประเทศจีน 2 ประเทศเกาหลี 3 ประเทศญี่ปุ่น 4 ออสเตรีย 5 ประเทศอินเดีย 6 ประเทศนิวซีแลนด์ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็น